สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้อยู่ผม NmercyX2 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ โอเคครับ สวัสดีวัยรุ่น NmercyX2 กันทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV กันนะครับ คือวันนี้ผมแบบไม่รู้จะเล่นเกมอะไรไปเลยมาเล่น ROV นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ตัวประกอบหัวส้มกันนะครับอิจิโกะ ครับ ตอนนี้ เราเท่นะครับ ตอนนี้เราจะทำการ ไปเล่นโหมด 33 กันนะครับ เพราะผมขี้เกียจเล่น 55 นะครับ ผมจะไปแบก 33 โชว์เพื่อนๆกันนะครับ ว่าผมโหดแค่ไหน ไปครับ เจอกันในเกมเลย เจอกันในเกมเลยครับจิ๊กกู โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้ว ผมจะเล่น อิจิโกะฟาร์มป่ากันนะครับ อิจิโกะผมก็ติดอันดับจังหวัดครับ ของนครสวรรค์ แต่ว่าผมอยู่อุตรดิตถ์นะครับ ผมไปซื้อรหัสต่อเข้ามาเขาก็ ให้ผมเล่นชิวๆนะครับ ฟาร์มกันเลยไม่พูดเยอะ คนเก่งมักจะไม่ค่อยพูดนะครับ แต่ผมพูดมากเพราะผมเก่ง ไอ้ฮิฮิฮิ ฟาร์มแป๊บฟาร์มแป๊บมา เอาไง บัสเอาไง อาซึนะอาซึนะเราไง อุ้ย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 เกือบแตกครับ เกือบแตกครับ เจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยเฮ้ยเอ้ย คือตอนนี้ผมอยู่ rank คอมนะครับ อาจจะเจอแบบพวกตึงๆหน่อยนะครับ โทษทีไม่ได้อยู่ rank ต่ำๆนะครับ โอเค ผมไม่ได้เหยียดนะ ผมแค่พูดความฮาเฉยนะครับ ตอนนี้เอ้ยบัตเงิน1,500แล้วผมอยู่1,300อยู่เลย ฟันดิช ดิช โอ้โหโคตรไวอ่ะ มันเกินไปแล้วบางทีอ่ะ บัตมันเอามังกรไวเกิน เวลาลิโป้ผมไหวอยู่แล้ว เป็นไงล่ะ อีจิก็บอก ทีมผมไม่ค่อยเอาแล้วโห อุ๊ยอุ๊ยหืมชิบหายละ เกือบแตกแล้ว บังไข่ อุ้ยเชี่ยเฮียเฮียจะตาย อุ้ยขอโทษนะคำหยาบด้วยครับ โอ้โห ไม่ผมไม่มาเลยว่าตอนอัดคลิป ใน skill ผมแบบไม่ปื๊ดปื๊ดปัดป๊าดเหมือนตอนที่เล่นคนเดียวเลยอ่ะ พอถึงหน้ากล้องแล้วก็อย่างเงี้ยฟีดเล่นเล่นไม่ออก กลัวคนดูหาว่าโหดเกินไปอะไรเงี้ยเลยอ่อนๆให้เขาหน่อยละกัน ผมว่าผมต้องโดนดักอุ้ยโอ้โหไอเวนโอ้โหผมเกลียดเวนมากๆแพทนี้แม่ง มาสตาร์ทแบบแล้วโหแล้วมันก็แรงด้วยนะประเด็นนะ เห็นละเห็นละเห็นละไอแดงมันเป็นนักสู้จึงบูฮูด้วยมือละตีไล่เขียวมันเป็นนักซิ่งอ๋อไม่ใช่ละ วิวิ เกือบแตกโอ้โหอะไรวะผมไม่มาเลยวะ ฆ่าเขาก็ไม่ได้ฆ่าฆ่าผมไม่ได้ฆ่าเหมือนกันนะเอาดิ ลิโป้ผมต้องมาหน่อยแล้วตอนนี้ ผมจะไม่ทำให้คนดูผิดหวัง มาดิมาดิ มาดิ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 ครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้โหกูแตก ผมขอโทษละกันครับผมพลาดเองอ่ะ ตายหมดทีมเลยแม่งเอ้ย โทษทีโทษทีครับผมเข้าผิดจังหวะเองแหละผมไม่อยากพูดเยอะ โอ้ยแพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้เด้อแพ้ไม่ได้เสียหน้าคนดูหมด โอ้โหมันล่อบัฟผมไปอีก แวนไอ้แวนแม่งโคตรเกลียดเลย มันจะตีบัฟเนี่ยผมรู้เหลี่ยมพวกมันหมดแล้ว ขอบัฟหน่อยได้แล้วมา ขอบัฟเถอะโอเค สวยงาม สวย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  ตอนนี้มังกรเรานำนะครับเรานำนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยคันจังเลยทำอะไรนะตะเกียทำอะไรน่ะ โคตรจะคันเลยอ่ะ ของไม่ครบสักที เอ้ยว่าไงฮายาเตะเอาว่าไงเอาหน่อยดิ นี่เลยนี่เลยมันเอาผมแล้วมันเอาผมแล้ว อุ้ยสองไม่ไหวสองไม่ไหวสองไม่ไหวนะครับ สองคนผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน โอ้โหสามไม่ไหวใหญ่เลยครับ แต่ผมจะไม่ทำให้คนดูผิดหวัง ไม่ทำคนดูผิดหวัง ไม่ทำให้คนดูผิดหวัง ไม่ทำให้คนดูผิดหวัง หายหมดดิโทษทีละกัน ทำมาก่อนเพื่อนจะได้รวยๆ ผมก็ไม่เล่นเก่งอะไรมากครับพอตัวอยู่เหมือนกันแหละ ใครจะหนึ่งหนึ่งก็คอมเมนต์ได้นะครับใครอยากหนึ่งหนึ่งกับผมผมก็จะหนึ่งหนึ่งให้นะครับทำคลิปให้ด้วยครับลงช่องเลยครับไม่มีคอนเทนต์จะทำแล้วตอนนี้ สมองมันอุดตัน อุ้ยมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับแตกหนึ่ง แตกสอง แตก3โอ้เพื่อนล่อไปคิวหนึ่งโอ้ไม่เฟี้ยวเลยไม่เฟี้ยวเลย เฮ้ยเพื่อนใจเย็นเฮ้ยอย่าเพิ่งจบเฮ้ย ผม อย่ารีบจบดีเฮ้ยเกมไม่สนุกเลย อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ โอ้จบจบเลยโอเคครับจบเลยก็จบเลยครับ โอ้ชนะแบบชิวๆอีกแล้วก็ไม่อยากจะโม้นะครับคอยดูแล้วการคติ MVP อ่ะ ผมว่าผม ติด MVP แน่นอนนะครับคนเล่นเก่งๆแบบผมก็ต้องติด MVP อยู่แล้ว ระดับนี้แล้วไม่ติด MVP ก็แปลกแล้ว MVP ที่72อ่ะเอาไงอ่ะริปโป้เลย ดู damage ได้เลยครับดู damage ได้เลย โอ้โห 45% นะครับ teamfight 100% นะไม่อยากจะโม้เยอะ ดูว่าอยู่ rank Com นะครับอยู่ rank Com นะครับ นี่ อัตราชนะ 83% น่ะโทษที โอเคครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ